เลียปากเลยมันนะ
ทางหมากสามเหลี่ยมมาอีกแล้ว
หมากสามเหลี่ยม
หมากสามเหลี่ยมมาอีกแล้วไป
จานผมมักอยู่บ่แม่นหมากสามเหลี่ยม
อยู่ในสายตา เห็นว่าเป็น
ทางหมากมันก็นะ
ทางมาทางมา บริยาน กิน
เอ้า
กินได้
โลด
กินได้
เขากิน
ยังไงจะฟังยังวะ เพิ่นก็ได้กินสองเที่ย
ฮะ
เพิ่นก็ได้กินสองเที่ยเจ้าเนาะ สองต่อหนึ่งเนาะ
เราสิไล่กินอยู่ดีเราก็ได้เปรียบอยู่เนาะ
แม่นอยู่บ่
มันคือได้กินสองหมากวะเนาะ
เจ้าให้เพิ่นกินก่อนน่ะว่างั้นน่ะ
ต่อเขาฮอด
คุณนี่
เยอะแยะมาก
แดงแนวใดก็เสียเปรียบได้วะ
แม่นว่ะ
เนาะ
ไปของฮอตแล้ว โอ้ย
เสียดายยังอ่ะ
ขาดแล้ว
เขากินดีเหรอ
กินมาได้
กินมันต่อบ่
มั่นใจ เอาสองบ่
เอาทำไม
ฮอตแน่นอนนี่แหลมแต่
แล้วเสียดายยังวะ
เอาโลดเด็กเขาฮอตอยู่
เขาได้อยู่วะเขาเขากินเขาไปทางนี้ไปก่อนนะ
กิน
คือมาหันละ คือบ่ยังหมักถ่ายก่อนปุ่นหมักลุบลุบ
เขากินแล้วอยาก
ไปนี่เขากิน กินรถแล้ว
พูดไปก่อน
บ่อุดเขากินกันน่ะ
พูดไปก่อนเอาแต่กินพี่เขาอยู่แล้วเนาะ
ไอ้หมางนี่กินอยู่แล้วพ่อใหญ่ขึ้นมานี่ทางนี้
พูดไปก่อน พูดไปก่อน
เราได้กิน
ที่ประเทศหลายบ่
ผมจะไม่อยากพูดได้เขาเขากิน
ข่อยว่าเขาหนีไหม
เอานี้มันกิน
เออบ่ได้
พุดไว้นะกินฟรีมันเป็นยัง
เอาแล้วแต่เจ้า
เอ้า เสียหลายบ่
เอ้ยเอ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหมเออเออ
ไป
แต่ปานนั้นยังแพ้เราอยู่
เดี๋ยว
เออเอาขึ้นไปค่ะ
กินสองบาทเนี่ยเอา
พันกันเขาเรียกเหรียญพันกัน
เอาขึ้นไปค่ะ
กินสอง
เลย
กะยากะยา
อุดไว้อุดไว้
พูดไปไม่ได้พูดไป
อุดไว้อีกอุดไว้อีก
ศึกษามันไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
สามบ่ได้
สองโซ่แล้วในอากาศจานหนึ่งอยู่
ขาไป
กินสอง
หมาที่รุดฮอตเลยเว้ย
หักขาเขาเลย
เจ้าสิไปใส่พ่อใหญ่ กิน
เอา
จับกิน
โอ้ยยกโดนเนี่ย
เจ้าเป็นยังไง
เห็นหน้าฮอตอยู่
เห็นไรแล้ว กินกันไปแล้ว ผู้เฒ่าฮักขาข่อยวะ
โยเสร็จเต็มเหนียวเลยวะ
ไป
โอ้
โอ้ย
ย
เกือบเลย
กึ่งก่อนไปยี่แหลมกึ่งบอดว่ากันนะ ตันมาเลยนะ
โอ้ย
ผู้เฒ่า
หนวกบอดมาว่ากันนะกำลังจะได้อะ
ไป อืม
พลาดมึงไหนวะ เฮ้ย
ไป
ผ่านมองแรกแรกกันสองหนึ่งตาแรกอ่ะแม่น
โอ้ยแม่ก็สองหนึ่งแม่ แปลกว่ะ
เข้ามุม
บอกเขาหน้ามุม ตอนทีมจะเป็นยัง
โอ้ยบ่เคยยาน เอาก่อนเฮาเข้ามุมกับยามันมันได้เปรียบ
โอ้
โอ้ยตีขามุมเลย
อ่า
ไป
เอาออกรถอย่างเฮา
โอ
เจอบอมุมนี้เจอบอ
้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่นี่ ตั้งไว้ ไป ยาก
ย่างสิย่างดิตัวนั้นน่ะเออตัวนั้นแหละย่างย่างมา
บอกให้ไง
ย่างมา เออนั่นแหละ
เดี๋ยวเบิดตัวเดินเลยตัวน่ะ ไปนี้สัน
ดูทอดด้วยกันเหรอ
เข้ามานี่เราลงไปหัน มาพี่ก็บ่ได้มาพี่ก็บ่ได้ ไปเบิ่งก่อนน่ะ
มึงจะไปไหน
เอาเจ้าสิไปใส่อะ
โอ้ยคือประมาณนี้วะเนาะ
เสียดายเลย
เสียดายแล้วกู โอ้ย
ไม่เขาให้กูไหมมันก็กินเอากินเอาไปเลย
เดี๋ยวมันขึ้นมาใหม่
กินหยังก็บ่สลัดดอกทุกกินเจ้า
อืมบักสลัดไง
นี่ไปเลย
อ้าว
เดี๋ยว
ดูได้มากเยอะ
เอาดีๆเออ
โอ้
ขาดครั้งว่ามีพลาด